สวัสดีทุกท่าน ศาสนาและความเชื่อ ตอนที่ สาม พระสังกัจจายน์ ตำนานแห่งเมตตาและความอุดมสมบูรณ์ ในโลกแห่งพุทธศาสนา มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่เปี่ยมด้วยปัญญา หากยังเต็มไปด้วยเมตตาและรอยยิ้มอันอบอุ่น พระสังกัจจายน์ พระองค์เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ที่ผู้คนทั่วเอเชียให้ความเคารพบูชาอย่างลึกซึ้ง ทั้งที่ความเป็นมาและตำนานจากพุทธกาล พระสังกัจจายน์เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า เป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะ และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเทียบเท่าพระพุทธเจ้า แต่ด้วยความถ่อมตน พระองค์จึงจำแลงกายให้มีรูปลักษณ์อ้วนท้วน หน้าตายิ้มแย้ม เพื่อไม่ให้ผู้คนหลงผิดคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้าเอง ตำนานนี้สะท้อนถึงคุณธรรมอันลึกซึ้ง นั่นคือการไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ และการยอมลบตนเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ในสายมหายาน พระสังกัจจายน์ยังถูกตีความว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความสุข หรือพระหัวเราะ ซึ่งเป็นที่นิยมในจีน ญี่ปุ่น และเวียดนาม โดยเชื่อว่าท่านเดินทางไปทั่ว แจกจ่ายรอยยิ้มและถุงเงินให้ผู้คน การบูชาและความเชื่อ พระสังกัจจายน์เป็นที่นิยมในการบูชาเพื่อขอพรด้านต่างๆ โดยเฉพาะ หนึ่ง โชคลาภและการค้าขาย ผู้ประกอบการมักตั้งรูปพระไว้หน้าร้าน เพื่อเสริมความมั่งคั่ง สอง ความสุขและความสงบในครอบครัว เชื่อว่าท่านช่วยให้บ้านเรือนมีความร่มเย็น สาม ความอุดมสมบูรณ์ บางพื้นที่นิยมถวายข้าวสารผลไม้หรือขนมหวาน เพื่อเสริมสิริมงคล การบูชามักทำด้วยจิตใจเบิกบาน ไม่เน้นพิธีรีตองมากนัก เพราะพระสังกัจจายน์เป็นสัญลักษณ์ของธรรมะที่เข้าใจง่าย และความสุขที่เข้าถึงได้ ทั้งที่ความนิยมในยุคปัจจุบัน พระสังกัจจายน์ปรากฏอยู่ในวัดหลายแห่ง โดยเฉพาะวัดที่เน้นเรื่องโชคลาภ เช่นวัดจีน วัดไทยในตัวเมือง หรือแม้แต่วัดในต่างจังหวัดที่ชาวบ้านสร้างขึ้นด้วยศรัทธา รูปเคารพของพระสังกัจจายน์มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งที่เป็นแบบจีน อ้วนท้วน ถือถุงเงิน หัวเราะกว้าง แบบไทยนั่งสมาธิ ยิ้มแย้ม สวมจีวรเรียบง่าย และแบบร่วมสมัย สไตล์มินิมอล หรือออกแบบเป็นของตกแต่งบ้าน นอกจากนี้ พระสังกัจจายน์ยังปรากฏในงานศิลปะร่วมสมัย เช่นภาพวาด ประติมากรรม หรือแม้แต่ในแอนิเมชันและสื่อดิจิทัล ที่ตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย แต่ยังคงความเมตตาและความสุขไว้ครบถ้วน ทั้งที่สรุป พระสังกัจจายน์ไม่ใช่พระอรหันต์ในตำนาน หากเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความเมตตา และความอุดมสมบูรณ์ที่ผู้คนยังคงศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบดั้งเดิม หรือร่วมสมัย รอยยิ้มของพระองค์ยังเตือนใจเราว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักแบ่งปันและยิ้มให้กัน จบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อๆไปด้วยนะ สาธุ